สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุลมนะคะธาตุลมก็มีมิถุนตุลกุมนะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนก็ให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดปักตะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
โอเค เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ธาตุลมคนมีแฟนคนมีคนคุยก่อนนะคะ สำหรับคนโสดเดี๋ยว ดูช่วง part หลังนะคะ มาดูซีธาตุลมนะ เป็นยังไงบ้างคนมีแฟนมีคนคุยนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ บางคนอาจจะมีความรักที่ห่างไกลกันนะคะ ต้องใช้เรื่องราวของโซเชียลนะคะ พึ่งพา การสื่อสารเนี่ยเป็นหลักนะคะ หรือบางคนเนี่ยไกลถึงต่างประเทศเลยก็เป็นไปได้นะคะ ในความรักเนี่ยบางทีมันเป็นเหมือน ความห่างที่มันเกิดขึ้น หรือการรู้สึกว่าการอยากที่จะโฟกัสก็ได้นะ โฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันคืบหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะเริ่มมองหาหนทางหรือเริ่มมีความคิดที่จะอยากขยับขยายหรือเติบโตในความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะคะ สำหรับบางคนเองนะคะ อาจจะมีเรื่องราวของ ความรู้สึกที่ถอยออกมานะ มันอาจจะมีเรื่อง อะไรบางอย่างที่ เสียความรู้สึกหรือรู้สึกว่ามันใช่หรอนะคะ เริ่มอาจจะห่างกันหรือเริ่มถอยออกมาก็เป็นไปได้นะคะ คุณมีเรื่องของความรู้สึกที่มันเสียความรู้สึกอะนะ ยังติดค้างอยู่นะคะ ยัง move on ไม่ได้ อาจจะมีใครที่ทำ เรื่องที่ไม่ค่อยดีหรือทำให้เสียใจเนี่ยนะ ที่มันยังอยู่ในใจเราเนี่ย ที่เรายังรู้สึกว่า มันเคลียร์จากใจไม่ได้สักทีนะคะ หรือความรู้สึกของเราเนี่ย เราอาจจะพยายามที่จะถอย ถอยออกมาไม่อยากคิดแล้วนะคะ แต่ก็เหมือนว่า move on ไม่ได้สักทีนะคะ สถานการณ์ที่มีเข้ามาเนี่ย นะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ เดทเกิดขึ้นเนี่ย นะคะ การที่อาจจะมีเรื่องทะเลาะกันนะคะ อาจจะมีแบบ ห่างกันไปไม่ได้ติดต่อกันแล้ว หรืออาจจะ จบกันนะ ท้าเลิกกันได้ด้วยนะคะ สถานการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ ความซีเรียสที่มันเกิดขึ้นนะคะ ถ้าตอนนี้คุณกับเขายังคบหาดูใจกันอยู่แล้ว สภาวะปัญหามันยังเล็กน้อย ยังไม่ได้ที่จะหนักหนาสาหัสอะไรนะ พยายาม พยายามเนาะ พยายามสงบสติจิตใจของเราเข้าไว้นะคะ อย่าเพิ่งไป ท้าเลิกหรือพยายาม ทำให้หลายๆเรื่องเนี่ยมันเลวร้ายหนักไปกว่าเดิมนะคะ อันนี้ต้องระวังให้มากๆแหละธาตุลมนะคะ บางทีสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ถูกใจเรานะ มันทำไมมันเป็นอย่างนี้นะคะ เขาอาจจะผิดอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เราก็อาจจะแบบด้วยความน้อยใจเนี่ยนะหรือด้วยความที่แบบมันเสียใจอย่างหนักเนี่ยอาจจะเริ่มมีสภาพจิตใจที่ฉันอยากจะจบละกับคนคนนี้นะคะหรืออาจจะหลุดปากออกไปเนี่ยด้วยอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เลิกกันไหมนะ เกิดขึ้นได้ด้วยนะอันนี้ต้องระวังนะ ถามให้ให้ใจเย็นนะ <laughs> ให้ใจเย็นๆนะคะขอให้ใจเย็นนิดนึงบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกได้ด้วยนะคะชาวต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะหรือใครที่เป็นลักษณะความคิดเขาเป็นคนที่มีความคิดในแบบของเขาเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงยากนะคะ เขาเชื่ออะไรเขาก็จะทำแบบนั้นนะคะเขาไม่ค่อยฟังอะไรใครสักเท่าไหร่นะ โอเค ธาตุน้ำนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้คนได้ด้วยรวมไปถึงอิทธิพลชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูได้ด้วยเช่นกัน นะครึ่งแรกเนี่ย อาจจะมีการเคลียร์ปัญหานะแต่มองว่าให้ระวังเรื่องอารมณ์มีแนวโน้มว่าอารมณ์ความ dark เนี่ยความเสียใจเนี่ยมันอาจจะนำพามาซึ่งเรื่องราวดราม่าที่จะตามมานะคะความผิดหวังเนี่ยที่จะเกิดขึ้นนะเพราะว่ามันอาจจะมีประเด็นอะไรนะคะดังนั้น ถ้ามันยังไม่ได้ร้ายแรงอะไรนักหนาขอให้ สะกดอารมณ์ไว้นะคะคำดาวใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะ อาจจะมีปัญหาเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคู่หลายคู่เนี่ยมีปัญหากันนะแต่อยู่ที่ว่า จะ ต่อสู้ฝ่าฟันร่วมกันไป ได้ไหมนะคะจะจับมือกันต่อไปหรือเปล่าหรือว่าจะปล่อยมือกันนะคะ ยังไงก็สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะแต่ใจเราน่ะจริงๆอ่ะเราอยากขอคืนดีอยากเริ่มต้นใหม่นะอยากได้ความรักที่ดีๆกลับคืนมานะคะมีความรู้สึก เหล่านั้นเนี่ยที่เกิดขึ้นกับเราอยู่นะคะใครคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเนาะเมษสิงห์ธนูเนาะอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณนะคะหรือคนที่เราคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ คนที่ร่วมงานกับเราอยู่หรือเรียนกับเราอยู่ก็เป็นไปได้นะคะสำหรับคนที่แบบคุยคุยกันอยู่นะหรือแบบ มีมีสภาวะประมาณนั้น หรือเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกับเราก็ได้นะ โอเคคนที่เราดีลด้วยเขาอาจจะเป็นสายปาร์ตี้สายเที่ยวหรือบางทีเขาอาจจะดูเจ้าชู้นะคะดูกุ้มกิ่มมีคนเข้ามาหาเขาเยอะนะคะเขาอาจจะเป็นคนเจ้าเนื้อได้ไหมก็ได้เนาะเขาแบบเขาดูแบบมีความสุข <laughs> มีความสุขแล้วบางทีเขาไม่ค่อยแคร์ใครนะไม่ค่อยแคร์ใครสักเท่าไหร่นะกลายเป็นแบบเราเองเนี่ยที่ โฟกัส นะเกี่ยวกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเยอะนะคะแต่ว่าเขาดูเหมือนไม่ยินดียินร้ายนะในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะมันทำให้เรารู้สึกอกหักผิดหวังระวังนะอันนี้ต้องระวัง ระวังเยอะๆเนาะอย่าไปท้าเลิกนะคะ ช่วงจังหวะนี้เบาได้เบานะคะ Ten of Cups ความเป็นครอบครัวซึ่งกันและกันคู่รักนะคะที่เกิดขึ้นที่มันหล่อเลี้ยงสภาพจิตใจเรานะคะ โกรธแค่ไหนแต่ก็จะอดทนนะคะแล้วก็เราเราพยายามที่จะฟันฝ่าแล้วก็ move on ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยไปให้ได้ Three of Swords มันอาจจะมีเรื่องของ บางอย่างเนี่ยที่เขาทำให้เรารู้สึกเจ็บใจมากๆเนี่ย นะคะซึ่งเราอาจจะยังฝังใจนะมันมีแนวโน้มว่าธาตุลมอาจจะยังฝังใจในเรื่องความผิดที่เขาสร้างขึ้นซึ่งบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่อง ของความรักที่มันหลายคนนะคะสามคนอะไรประมาณนี้นะคะที่เข้ามานะมันอาจจะยังทิ่มแทงใจเราอยู่นะคะหรือเรื่องราวบางอย่างมันทำไมซ้ำเดิมอีกละคุยไม่รู้เรื่องเลยนะคะขอให้ใจเย็นๆเนาะ ก็มันมีภาพครอบครัวอยู่นะที่ จะสามารถหล่อเลี้ยงพวกคุณได้ นะคะตรงนี้ ยังไงก็ part แรกนี้ให้อดทนนะ บางคนเองอาจจะเพิ่งเริ่มคุยกันหรือเปล่านะคะอาจจะยังไม่ได้รู้จักอะไรเยอะแยะนะคะ อาจจะยังจะต้อง ใช้เรื่องของเวลาในการทำความรู้จักกันอีกเยอะยังมีหนังสือหน้าต่อไปที่เราจะต้องเปิดอ่านกันอยู่นะคะ นะค่อยๆศึกษากันไป อ่ะต่อมา ในไพ่ Oracle ว่ายังไงนะคะความรักของธาตุลมคนมีแฟนคนมีคนคุยนะครึ่งแรกนี้นะคะขอหนึ่งใบ ได้เป็นใบนี้นะคะ Friendship นะคะมิตรภาพรักษาสายใยแห่งมิตรภาพไว้ในความสัมพันธ์ของคุณและชีวิตรักของคุณจะดีขึ้นอย่างมากนะคะเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามอย่าไปดุอย่าไปด่าอย่าไป งองแงงรุนแรงนะมีแนวโน้มว่า เราอาจจะแบบ มันอาจจะมี อะไรที่บันดาลหัวใจเราทำให้เรารู้สึกแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วนะคะอาจจะอยากตัดขาดในเรื่องของความสัมพันธ์ไปเลยก็ได้นะคะหรือแบบไม่เอาแล้วแบบคือมันมันแทงใจมันรู้สึกโห หยามความรู้สึกกันไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ในในไพ่ใบนี้ก็เหมือนแบบ จะจะอยู่ในโหมดของการซอฟต์ๆแล้วก็ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นน่ะเราก็ยังจะ จับมือกันเดินต่อไปนะคะ นะก็เหมือนถนอมจิตใจซึ่งกันและกันนะคะรวมไปถึงอาจจะเป็นคำแนะนำก็ได้นะคะบอกว่าให้ถนอมไว้นะในเรื่องของความรักนะคะมันอาจจะ มีอะไรที่ผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้เนาะเพราะว่าในตัวมิตรภาพเนี่ยที่รักษาไว้เนี่ยมันสามารถที่จะฟื้นกลับมาได้นะ แต่ถ้าเราไปเหมือนอ่าไปเป็นเหมือนศัตรูไปเลยเนี่ยนะตัดขาดนะ สาปแช่ง <laughs> สาปส่งกันเนี่ยนะการที่จะกลับมาเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยากนะคะ ทีนี้มาในส่วนของคำแนะนำของนางฟ้าให้กับคนมีแฟนคนมีคนคุยนะคะครึ่งแรกนี้นะคะว่ายังไง ได้เป็นใบนี้นะคะ ได้เป็นใบนี้เนาะ กล้าที่จะฝัน คิดการใหญ่ สร้างเป้าหมาย เริ่มปฏิบัติ ทำงานหนัก เชื่อในตัวเอง เชื่อพระเจ้านะคะ ขอให้เราแบบ เชื่อเนาะ เชื่อแล้วก็กล้าที่จะฝัน กล้าที่จะคิดนะคะ เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยนะคะ บางคน อาจจะมีความรู้สึกกลัวนะที่อยู่ในใจนะคะ กลัวเรื่องปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะ มันอาจจะมีความกลัวนะที่ที่เกิดขึ้นในใจเราเนี่ย ที่ทำให้เราแบบคิดมากนะคะ หรือแบบวิตกกังวล หรืออาจจะรู้สึกว่าฝ่าฟันไปไม่ไหวแล้วนะคะ หรือหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่มันเป็นในส่วนของการตัดรอนความรู้สึกของเรา บั่นทอนเรานะคะ หรืออะไรก็ตาม หรือว่ามัน อาจจะเป็นความพยายามที่จะเกิดขึ้นก็ได้นะ ตรงนี้บางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความรักเนี่ย อย่าเพิ่งไปท้อนะ เรากล้าที่จะคิด กล้าที่จะฝัน กล้าที่จะทำให้มันเป็นความจริงได้ ฉันจะมีครอบครัวที่เป็นสุขนะ ความสุขจะเกิดขึ้น กล้าที่จะทำ ฉันจะพยายามรักษาความรักนี้ไว้ ฉันจะแบบส่งเสริมในเรื่องของความรักนี้ไว้นะคะ แล้ว คือ อย่าเพิ่งไปตัดรอนตัวเอง บางคนน่ะเจอความรักที่มันไม่ดีมาตลอด หรือว่าอาจจะผิดหวังอกหักมาตลอด หรือสถานการณ์บางอย่างมันเหมือนแบบมันเกิดขึ้นนิดเดียว แต่บางทีเราตัดจบไปเลยนะคะ มัน มันเหมือนแบบโปรเทค จิตใจเราเยอะนะนะคะ แล้วก็บางอย่างอาจจะเป็นปมที่อยู่ในใจเราที่มันสะกดเราอยู่นะคะ ทำให้เราไม่กล้าที่จะเดินต่อไปนะคะ อันนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าเพิ่งใจ อย่าเพิ่งท้อใจนะ อย่าเพิ่ง มันเหมือนมีความ อะไรฝังใจของพวกคุณไว้นะคะ ที่คุณยัง move on ไม่ได้นะ แล้วก็เป็นเหมือนเรื่องที่แบบมันสะกดอยู่ในหัวเราอยู่ตลอดเวลาน่ะ นะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นพลังงานที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ดังนั้น อย่าติดค้างเนาะ กล้าที่จะฝันนะคะ บางคน ปัญหาเข้ามานะคะ เลยไม่กล้าไปต่อเลยก็มีนะคะ สู้ๆนะ ทีนี้เรามาดูข้อความเขาสิว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ เขาคนนั้นนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองนะ ต่อมานะคะ เป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะคะ ต่อมา พบเพื่อเก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆนะคะ ก็ขอให้ธาตุลมนะคะ คนมีแฟนมีคนคุยนะคะ มีความสุขนะคะ ปรับความเข้าใจกันได้ เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดนะคะ มาที่คนโสดธาตุลมนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ที่ผ่านมาธาตุลมนะ คนโสดก็อาจจะมีการเปิดใจนะ พูดคุยกับใครนะคะ หรือเริ่มเปิดโอกาสให้กับตัวเองแล้วนะคะ บางคนอาจจะมีการคุยกับใครที่เป็นทางไกลต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะ หรือไม่ก็ในประเทศเราก็ได้เนาะ แต่แบบอาจจะพึ่งในส่วนของโซเชียลมากเป็นพิเศษ หรืออาจจะอยู่ในที่ทำงานเราก็ได้นะ ได้รู้จักกับใครเริ่มเปิดใจที่จะพูดคุยแล้วนะคะ ทีนี้ห้าถ้วยอ่ะ มันบอกว่าคนโสดอ่ะ <laughs> ยังติดค้างอยู่กับคนเก่าๆอยู่นะ ยัง move on ไม่ได้นะคะ ตัวเราเนี่ย นะ ตัวตนของเรายัง move on ไม่ได้ ยังมีเรื่องติดค้างอยู่นะ ความเสียใจอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น บางคนนะ จะบอกว่าอาจจะยังรอคอยคนเก่าๆก็ได้ หรือรอคอยความสัมพันธ์เก่าๆก็เป็นไปได้นะคะ จังหวะนี้สถานการณ์ที่มีเข้ามาเดท นะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะของการที่คุณพยายามที่จะตัดจบนะ จากความรู้สึกของคุณละนะคะ อะไรที่มันคาใจอะไรที่เรารู้สึกว่าเรา move on ไม่ได้สักทีนะ ตอนนี้เราจะ move แล้วนะ เราจะจบแล้วนะ เราจะไม่อยากให้มันเป็นภาระผูกพันนะคะ หรือช่วงจังหวะเนี้ย คนเก่าๆ เรื่องเก่าๆ มันอาจจะเข้ามามีอิทธิพลต่อใจเราค่อนข้างที่จะมากที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรา move on ไม่ได้สักที นะคะ เข้ามาดีไหมคนนี้นะคะ มันเหมือนว่า <laughs> ยังมีเรื่องของสามดาบเกิดขึ้นเนี่ย ความบาดเอ่อความเจ็บปวดเนี่ย บาดแผลที่อยู่ในใจเรานะ กับคนคนนี้ถ้ามีคนเก่ากลับเข้ามาหรืออะไรติดต่อกลับเข้ามานะคะ บางทีมันเป็นพลังงานที่เข้ามาปั่นป่วนจิตใจเราอยู่นะคะ สถานการณ์ของไพ่นี้นะคะ ก็แนะนำว่าธาตุลมเนี่ยควรจะ move on นะ เรื่องบางอย่างอาจจะต้องตัดต้องปล่อยไปนะ เพราะรู้สึกว่าคนคนนี้ทำให้เราเสียความรู้สึกเยอะพอสมควรนะคะ พอเขากลับเข้ามาหรือเรื่องราวบางอย่างมันกลับเข้ามานะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไปไม่ไหวละนะ กลายเป็นว่าคือเราอะ ตัดเขาไม่ได้ ใจเรายังมีแต่เขาคนนั้น คนที่เราผิดหวังอกหักมา หรือใครบางคนที่เราไปแอบชอบก็ได้นะ เรายังให้ เถาวัลย์ตำลึงเนี่ยนะ <laughs> พันขาเราไปแบบนี้นะคะ ทีนี้คนโสดเนี่ยมีคนเข้ามา Page of Pentacles อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ มังกร พฤษภกันนะคะ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วยนะคะ เพื่อนที่เรียนกันได้ด้วย หรือว่าที่ทำงานที่ได้รู้จักกันก็เป็นไปได้นะ ตรงนี้ แล้วก็บางคนมีอิทธิพลของพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยก็เป็นไปได้ หรือใครบางคนที่อาจจะชอบใส่ชุดสีดำ หรืออาจจะมีความคิดที่เป็นแบบว่าเชื่อในตัวเองสูงนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงยากนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นประเภทแบบเสพติดดราม่าก็เป็นไปได้นะคะ มีแนวโน้มว่าคนโสดอ่ะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานจากการเรียนได้ด้วย ภารกิจบางอย่างที่ต้องได้พบเจอกัน เนี่ยหนึ่งถ้วยเนี่ยการเริ่มต้นใหม่ การรู้สึกใหม่ๆที่เกิดขึ้น นะคะ แล้วเก้าถ้วยบางทีคนคนนั้นอาจจะดูเหมือนเจ้าชู้นะคะ หรือมีมีพลังงานของความอวบ ความสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นได้ด้วยนะ หรือเขาอาจจะเป็นคนแบบชอบเที่ยวชอบปาร์ตี้ หรือเขาอาจจะมีเสน่ห์ค่อนข้างที่จะเยอะใครเข้ามาหาเขาก็ได้นะคะ หรือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะใครอยากจะเข้ามาหาเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วเขาก็อาจจะยังไม่ได้อยากจะโฟกัสหรือลงหลักปักฐานกับใครนะคะ คือมันยังมีความยืดหยุ่นที่ค่อนข้างสูงนะ ในตัวของสิบถ้วยอ่ะ เจอใครบางคนที่อบอุ่นใจนะ การพบเจอเนี่ยนะ ไม่ว่าจะที่ใดก็ตาม Ten of Cups ก็มีแนวโน้มนะว่า เราอาจจะได้เจอใครที่มันดูแล้วเหมือนจะพัฒนาไปได้นะ ในหมวดของความรักความสัมพันธ์นะคะ สิบถ้วยนะคะ หรือสถานการณ์ของการพบเจอใครอาจจะเป็นสถานการณ์ที่มันรู้สึกแบบสบายนะ อบอุ่น หรือรู้สึกมีความสุขนะ แต่ฟีลเหล่านั้นที่เกิดขึ้นน่ะ มันเหมือนแบบ อาจจะไม่ใช่เป็นพลังงานใหญ่สำหรับคุณนะคะ ชาวธาตุลมอ่ะนะคะ เพราะว่าคุณยังติดกับดักเรื่องเก่าๆ คุณยัง move on ไม่ได้นะ จากคนเก่าของคุณ หรือจากคนที่คุณไปแอบชอบ จากคนที่คุณไปเทใจให้นะคะ ถึงจะมีใครบางคนที่เข้ามาเราอาจจะรู้สึกดี แต่มันอาจจะยังมีอิทธิพลที่แอบแฝงที่ครอบงำคุณอยู่นะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละนะคะ แต่สำหรับครึ่งแรกเนี่ย ถ้ามีคนเข้ามาดูนานๆหน่อยเนาะนะ เพราะบางคนเองเราอาจจะไปเทใจให้ใครบางคนที่อาจจะผิดคนก็เป็นไปได้นะคะ บางคนอาจจะดูเจ้าชู้กุ้มกิ่มนะ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ แต่มันมีอิทธิพลของใครบางคนที่ดูเหมือนว่าสามารถที่จะพูดคุยแล้วพัฒนาไปเรื่อยๆได้นะคะ ก็ลองดู ทีนี้ในส่วนของไพ่ Oracle ว่ายังไงกับธาตุลมคนโสดนะคะ มาดูกัน อ้าว ได้เหมือนกันเลยไหมเนี่ยกับคนมีแฟนนะคะ ได้ใบนี้นะคะ Friendship นะคะ มิตรภาพ รักษาสายใยแห่งมิตรภาพไว้ในความสัมพันธ์ของคุณ และชีวิตรักของคุณจะดีขึ้นอย่างมากนะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ สำหรับคนเก่าที่แวะเวียนเข้ามา ก็อย่าเพิ่งไปไล่ตะเพิดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เป็นเพื่อนกันได้คุยกันได้นะคะ แต่มันอาจจะเป็นพลังงานที่มาทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจ หรือทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจะลืมแล้วมาอีกแล้ว ลืมไม่ได้อีกแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ หรือบางทีเนี่ยใครบางคนที่เราแอบชอบก็ได้นะ หรืออะไรใดๆเนี่ย หรือใครบางคนที่เราเริ่มใหม่ได้รู้จัก เพิ่งได้รู้จักกันนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปปฏิเสธหรือไปปิดประตูหัวใจไม่รับใครเพิ่มนะคะ ไม่คุยไม่อะไรเนี่ย เหมือนปิดใจตัวเองน่ะ มันมีแนวโน้มว่าธาตุลมคนโสดจะปิดใจตัวเองนะคะ เพราะว่ายัง move on จากเรื่องราวเก่าๆไม่ได้ คนเก่าไม่ได้นะคะ จนทำให้คุณไม่เปิดใจให้กับคนใหม่ๆที่เข้ามา ไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ บางทีคุณอาจจะไล่เข้าไปไกลๆสับส่งไปเลยก็เป็นไปได้นะ อืม <laughs> ดังนั้นถึงตอนนี้หัวใจเราจะยังไม่ได้ถูกเทให้เขา หรือเราอาจจะยังไม่ได้ปิ๊งอะไรกับเขานะคะ เขาก็บอกว่าให้รักษามิตรภาพสายใยนั้นไว้นะคะ อย่าเพิ่งไปเผาพริกเผาเกลือสาปแช่งกันไป หรือใช้คำพูดแรงๆไล่เขาไปนะคะ เพราะว่าไม่อยากสนใจความรักแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลองดูเนาะ หรือแม้กระทั่งกับคนที่เราเลิกไปแล้ว หรือกับคนที่เราแอบชอบนะคะ ก็อาจจะอยู่ในโหมดของการคุยดีๆต่อกันแล้วกันเนาะนะ เท่าที่ใจเราไหวนะคะ อ่า มา มาที่นางฟ้านะคะ นางฟ้ามีอะไรจะบอกชาวธาตุลมคนโสดนะคะ ครึ่งแรกนี้ ได้เป็นใบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน คุณอาจจะล้มลงในชีวิต การลุกขึ้นเป็นทางเลือกนะคะ ลุกขึ้นได้เสมอนะคะ always get up นะคะ โอเค มันอาจจะมีช่วงจังหวะที่เราล้มลงนะคะ เราผิด เราแบบ เรารู้สึกแย่ เรารู้สึกผิดหวังนะคะ หรือความสัมพันธ์บางอย่างในอดีตเนี่ย ที่เรารู้สึกว่ามันพังทลายนะ มันไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติเนาะของชีวิตน่ะ แล้วก็ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีความรัก โอเค มันย่อมได้นะคะ แต่ก็ให้รู้ไว้เลยว่า นางฟ้าบอกว่าคุณน่ะสามารถลุกขึ้นมาได้เสมอนะ เมื่อไหร่ที่คุณพร้อมน่ะ ลุกขึ้นมานะคะ ทุกอย่างก็จะเปิดทางให้คุณเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรโอกาสหลายๆอย่างนะ มันไม่มีวันที่ทุกอย่างมันจะ มันจะผิดหวัง หรือมัน มันจะไม่มีพระอาทิตย์ดวงใหม่ขึ้นมา มันจะไม่มีโอกาสให้กับคุณนะคะ มันมีโอกาสให้กับคุณเสมอนะคะ เมื่อคุณพร้อม ขอให้คุณลุกขึ้นมานะ แต่ถ้าตอนนี้ยังไม่พร้อม โอเค เยียวยา ฟื้นฟูสภาพจิตใจของเรานะ บางคนอาจจะยังเนี่ย ห้าดาบ ห้าถ้วยสิ move on ไม่ได้นะคะ ติดค้างอยู่ตรงนั้น แล้วยังเฝ้ารออยู่นะ ยังดูกับความผิดหวัง ยังโฟกัสกับเรื่องราวเหล่านั้น พอคนที่เข้ามาเราไม่สนใจเขาเลย เราไม่ให้โอกาสตัวเขานะคะ ที่สำคัญก็คือเราไม่ให้โอกาสตัวเองและหัวใจครั้งใหม่เลยนะคะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้มาที่ข้อความนะคะ ในกรณีของคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจเนี่ยนะคะ ขอดูนิดหนึ่งว่าคนคนนั้นเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ครึ่งแรกนี้ ทำไมต้องทะเลาะกันเรื่องเดิมๆตลอดนะคะ ต่อมา ใบที่สอง My heart will go on นะคะ ไม่เข้มข้นเราไม่นอนนะ คืนนี้ <laughs> เกี่ยวไหมนะคะ ก็น่าจะมีใจนะ ทีนี้มาดูซิใบที่สามนะคะ คนที่เราแอบชอบเขาอยากจะบอกอะไรกับเรา มีปัญหาส่วนตัวนะคะ เขามีปัญหาส่วนตัวนะ อาจจะเงียบหายไปอะไรใดๆก็ตาม หรือเราอาจจะงองแงงงองแงงกันอยู่เนี่ยนะ แต่ก็เหมือนว่าหัวใจมันก็ยังผูกพันกันอยู่นะ ก็ขอให้ธาตุลมคนโสดมีความสุขสมหวังในความรัก เจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ